พลตำรวจต่อศักดิ์ นะ ก็เป็นผบ.ตร. เป็นรองผบ.ตร.อันดับ4อาวุโสน้อยสุดแต่ได้รับการ คัดเลือกเป็นผบ.ตร.ก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าอาวุโสน้อยแต่ได้เป็นผบ.ตร.บางคนก็บอกเป็นตั๋วช้างตั๋วม้าตั๋วแมวอะไรก็ว่ากันไปนะมันก็ผ่านไปเรียบร้อยแล้วก็แสดงให้เห็นว่าระบบคุณธรรมในสำนักงานตำรวจแห่งชาติถูกตั้งคำถาม เพราะว่ากฎหมายตำรวจก็เขียนไว้ชัดว่าต้องคำนึงถึงอาวุโสบวกความรู้ความสามารถและประสบการณ์ แต่ปรากฏก็ตอบคำถามไม่ได้ว่า พลตำรวจเอกลอย อาวุโสอันดับที่1มันไม่ดียังไงมันเก่งสู้ พลตำรวจเอกต่อศักดิ์ไม่ได้ยังไงคือประเทศเราแม้ก็เป็นอย่างเงี้ยขนาดตำรวจยังไม่ได้รับความเป็นธรรมเลย อาวุโสอันดับหนึ่งก็ไม่ได้เป็นผบ.ตร.นะอาวุโสสุดท้ายคือพลตำรวจต่อศักดิ์ได้เป็นผบ.ตร.นะสังคมก็มองแล้วครับ นะ นะครับ เนี่ยคดีเนี่ยเขาก็มองเลยว่าระบบคุณธรรมมันไม่มีถูกทำลายไปแล้ว การวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับเรื่องการแต่งตั้งสวแต่งตั้งผบ.ตร.เป็นประเด็นสาธารณะ ผมสามารถวิจารณ์ได้เต็มที่ เพราะทั้งในรัฐธรรมนูญและก็ในกฎหมายอาญาบอกการวิจารณ์บุคคลหรือสิ่งของใด ตามวิสัยประชาชนย่อมกระทำเนี่ยบุคคลสาธารณะเนี่ยการแต่งตั้งโยกย้ายเนี่ยใครๆก็รู้ว่า มันมีตัว นะครับ นะตำรวจยังไม่ได้รับความเป็นธรรมแล้ววันข้างหน้าตำรวจจะให้ความเป็นธรรมกับประชาชนได้หรือ เราสามารถวิพากษ์วิจารณ์ได้ กรณี ตำรวจ PCT ยื่นคำร้องต่อศาลออกหมายจับออกหมายค้นออกหมายจับลูกน้องบิ๊กโจ๊ก ออกหมายค้นบ้านบิ๊กโจ๊กอันนี้ก็เป็นประเด็นสาธารณะ สามารถวิพากษ์วิจารณ์ได้เต็มที่ เพราะขนาดตำรวจยังโดนจับ นะตำรวจถูกตั้งคำถามว่าตำรวจไปเกี่ยวข้องกับพนันออนไลน์หรือเปล่าตำรวจถูกตั้งคำถามว่าไปฟอกเงินหรือเปล่า นะ ตำรวจชั้นผู้ใหญ่ระดับบิ๊กโจ๊กโดนค้นบ้านก็แสดงว่า มีของผิดกฎหมายอยู่ในบ้านหรือเปล่าหรือมีบุคคลที่ต้องถูกจับอยู่ในบ้านหรือเปล่าหรือมีพยานหลักฐานที่เป็นประโยชน์ต่อคดีพนันออนไลน์และฟอกเงินหรือเปล่า สิ่งเหล่านี้เป็นประเด็นสาธารณะวิพากษ์วิจารณ์ได้เต็มที่ครับ ไม่มีใครมาสั่งห้ามผมนะครับวิพากษ์วิจารณ์ได้ ผมวิพากษ์วิจารณ์ได้วิจารณ์บิ๊กโจ๊กได้วิจารณ์คดีบิ๊กโจ๊กได้ไม่มีใครมาห้ามผมได้นะครับยกเว้นพ่อผม ถ้าพ่อผมสั่งเนี่ยผมอาจจะหยุดผมวิจารณ์ได้ ว่าเหตุการณ์แบบนี้เป็นอย่างไรใครจะมาห้ามผมห้ามผมไม่ได้ครับ ไม่ใช่พ่อผมถ้าพ่อผมสั่งผมหยุด มันเป็นสิทธิเสรีภาพ ตามรัฐธรรมนูญมาตรา 34 และ 35 บุคคลสื่อมวลชนมีเสรีภาพในการวิพากษ์วิจารณ์บุคคลสาธารณะเหตุการณ์ต่างๆที่ประชาชนให้ความสนใจวิจารณ์ได้ ใครจะมาสั่งห้ามผมว่าเอ้ยอย่าวิจารณ์นะครับ นะคดีบิ๊กโจ๊กวิจารณ์ไม่ได้ นะการแต่งตั้งผบ.ตร.วิจารณ์ไม่ได้ ถ้าพ่อผมสั่งเนี่ยผมจะหยุดครับ แต่ใครจะมาห้ามผมไม่ได้หรอกครับ นะครับ นะฮะ พ่อผมสั่งผมหยุดครับ รอพ่อผมอยู่ นะครับ เพราะฉะนั้นผมมีสิทธิวิพากษ์วิจารณ์ผมเห็นแล้วอะไรที่มันไม่ไปทำในสำนักงานตำรวจแห่งชาติคุณเรืองไกรก็ไปร้องผู้ตรวจการแผ่นดินเพื่อจะร้องศาลรัฐธรรมนูญเรื่องอะไรต่อไปว่าการแต่งตั้งโยกเพื่อไปร้องศาลปกครองมันเป็นสิทธิ์คนเห็นต่างเยอะแยะมากมาย คุณเรืองไกรก็ไปร้องแล้วว่าการแต่งตั้งเนี่ยกฎหมายตำรวจมีเนี่ยมันต้องเป็นไปตามอาวุโสหรือไม่หรือไม่ต้องเป็นไปตามอาวุโสถ้าไม่ต้องเป็นตามอาวุโสแล้วกฎหมายจะเขียนไม่ต้องหอกทำดาบอะไร จุกรูจุกรู นะครับ เพราะฉะนั้นการที่กูมาจัดรายการเนี่ยคนชอบก็มีคนไม่ชอบก็มีก็แล้วแต่ใครไม่ชอบก็เรื่องของมึง ก็ไม่ใช่ปัญหาของกู นะก็ไปแดกย่งแดกย่าอะไรกันไปซะเพราะว่าการจัดรายการเนี่ยก็มีทั้งคนชอบและคนไม่ชอบแล้วก็ใครไม่ชอบกูก็ไม่ต้องดูก็ไม่มีอะไรก็กูก็ถือเป็นบุคคลสาธารณะใครจะวิพากษ์วิจารณ์กูก็ได้กูไม่ได้ว่าอะไร นะกูไม่ได้สนใจ นะไม่ใช่ปัญหาของกูปัญหาของมึงที่มึงไม่ชอบกูก็แล้วแต่ นะ เพราะนั้นกูก็สามารถวิพากษ์วิจารณ์ได้มีการถ่ายภาพคู่กันระหว่างบิ๊กโจ๊กกับบิ๊กต่อว่าที่ผบ.ตร.ผมก็วิพากษ์วิจารณ์เพราะผมมีข้อมูลมาว่าไม่ใช่อยู่ดีๆมันไปยืนถ่ายรูปกันมันต้องมีคนสั่ง นะมีผู้หลักผู้ใหญ่สั่งว่าเฮ้ยสองคนนี้เองทะเลาะกันทำไมสำนักงานตำรวจภาพลักษณ์เสียหายเลยทะเลาะกันประชาชนไม่เชื่อมั่น ก็มีบางคนบอกเฮ้ยเดชาแม่งมโนมึงรู้ได้ไงว่ากูมโน แล้วมึงรู้ได้ไงกูมีข้อมูลหรือเปล่ามึงก็มาด่ากูบางคนก็เรื่องของมึงไม่ใช่ปัญหาของกู มึงดูข่าวไทยรัฐเมื่อเช้านี้หรือเปล่าพาดหัว ไอ้คนที่วิพากษ์วิจารณ์ผมไม่ได้ว่าอะไรแต่กูอยากจะฝากมึงไปดูข่าวพาดหัวไทยรัฐเมื่อเช้านี้ บิ๊กโจ๊ก กับบิ๊กต่อหรือต่อศักดิ์ผบ.ตร.คนใหม่นายกสั่งให้ไปคุยกันให้มันจบแล้วก็ถ่ายรูป ก็บอกแล้วมันจะอยู่ดีๆเนี่ยมันจะไปยืน ไม่ใช่อยู่ดีๆมันจะไปยืนถ่ายรูปกันไม่มีหรอก นะแล้วบางคนก็บอกว่าเอ้ยบิ๊กโจ๊กกับบิ๊กต่อไม่มีปัญหาอะไรกันนั่นก็เรื่องของมึงอะแต่ประชาชนทั้งประเทศแล้วก็ตำรวจอะไรต่างๆเขารู้ว่ามันคนละขั้วคนละสายกัน ไปดูข่าวไทยรัฐพาดหัวเขาก็เขียนไว้ชัดไม่อยากให้ทะเลาะกัน นะ คนในวงการตำรวจเขารู้กันหมด ส่วนบางคนบอกเฮ้ยเขาไม่ได้ทะเลาะกันอย่าไปเสี่ยมแล้วมึงรู้ได้ไงแล้วว่าเขาไม่ทะเลาะกัน ก็กูก็ได้ข่าวมาว่ามันคนละขั้ว ตำรวจก็คนละขั้วคนละเส้นคนละสายเพราะในสำนักงานตำรวจแห่งชาติมันมีการเมืองขนาดบิ๊กโจ๊กยังพูดเลยเป็นเรื่องการเมืองในองค์กรตำรวจ ก็ลองไปฟังดูบิ๊กโจ๊กก็เป็นคนพูดเอง เขาก็ให้สัมภาษณ์เยอะแยะมากมายการที่เขาโดนค้นบ้านมันเป็นเรื่องปัญหาในองค์กรตำรวจเขาถึงบอกว่าถ้าเขาแฉมา นี่มันเละทั้งสำนักงานตำรวจแห่งชาติเขาก็พูดมาแล้วมึงก็ไปบางคนเนี่ยก็หาว่ากูมโนหาแล้วกูต้องมีข้อมูลเนี่ยแม่งมีปัญหาภายในพวกใครพวกมัน ตำรวจสาย คุณโจ๊กกับตำรวจสายคุณต่อมันก็คนละสายกัน คุณโจ๊กเขาดูแลสืบสวนสอบสวนคุณต่อเขาดูแลปราบปรามเขาดูแลพวกพนันออนไลน์นู่น ส่วนคุณโจ๊กเขาดูเรื่องคดีสืบสวนสอบสวนทั่วไปทั่วราชอาณาจักรภาค 1 ถึง 9ยกเว้นนครบาลถ้าผมจำไม่ผิด ก็สิ่งที่ผมพูดแม่งก็เรื่องจริงนั่นแหละกูจะมโนส้นตีนอะไร พี่น้องประชาชนก็ได้มีข้อมูลครบถ้วนใครชอบฟังกูก็เข้ามาไม่ชอบ นะ ก็ไม่เป็นไรก็ไปแดกหญ้าซะแค่นั้นกูก็ไม่ได้ว่าอะไรกูเป็นบุคคลสาธารณะใครจะพูดถึงกูก็ได้ ชอบก็เข้ามาผู้ติดตามกูก็มีอยู่ระดับหนึ่ง2 ล้านกว่าคนมันก็น่าจะพอสมควรมั้ง กูไม่ได้มโนหาในเรื่องจริงนะกูก็ได้ข้อมูลข่าวสารมาจากตำรวจเขาบอกมากูก็พูดไปก็เหมือนกับการนำเสนอข่าวของสื่อมวลชนน่ะเรื่องคดีบิ๊กโจ๊กอ่ะ ก็มีทนายความบางคนเมื่อวานนี้เอ่ยชื่อก็ได้ทนายอนันตชัยเขาก็ไปให้สัมภาษณ์ไทยรัฐอมรินทร์ไทยรัฐเมื่อคืนนี้ก็โทรมาหาผมเขาบอกว่าอนันตชัยเขาพูดถึงผมเขาบอกให้ผมไปฟังเพลงสันขวาน ผมไม่ได้ว่าอะไรนะ ผมก็จะนอนอยู่แล้ว นักข่าวไทยรัฐโทรมาบอก พี่เดครับอนันตชัยเขาพูดถึงพี่เดเขาฝากเพลงสันขวานมาให้ผม ผมก็เลยบอกนักข่าวบอกว่าเฮ้ยพวกมึงอย่าพยายามไปเสี้ยม ระหว่างกูกับอนันตชัยเนี่ยให้มาทะเลาะกันเพราะว่าผมกับอนันตชัยไม่มีหาอะไรเลยคุยกันแล้วอาชีพเดียวกัน ไอการแสดงออกของเขาผ่านสื่อเขาก็ต้องขึงขังขึงอะไรก็เป็นเรื่องของเขาไป ไม่เกี่ยวผมไม่ได้มีปัญหาอะไรกับอนันตชัยเขาจะรับจ้างว่าความ โจ๊กจะไปจ้างเขาหรือว่าไอ้ตำรวจ8 คนคดีพนันออนไลน์ฟอกเงินจะไปจ้างเขามันก็เรื่องของเขาไม่ได้เกี่ยวผมไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวอะไรกับอนันตชัยเลย ส่วนอนันตชัยเนี่ยเขาจะบอกว่าทางคนคนเดินทางหมาหมาเดินก็เรื่องเขาผมไม่มีความเห็นหรอกแล้วก็นักข่าวเขาไม่ต้องเอาผมเนี่ยไปเสี่ยมไปชนกับเขา ว่าผมไม่ได้มีเรื่องอะไรมันอาชีพเดียวกันแต่เวลาออกสื่อมึงก็ขึงขังอะไรก็เรื่องของมึงไปอนันตชัยไม่ได้เกี่ยวอะไรกับกู นะมึงจะหาว่ากูเป็นแบบนั้นแบบนี้อะไรก็เรื่องของมึงไม่ได้เกี่ยวกูก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับมึงแล้วมึงบอกว่าอนันตชัยมึงบอกว่ากูไปยุ่งอะไรกับเรื่องของมึงไหมนะมึงก็ยุ่งกับเรื่องของกูต้องไม่รู้กี่เรื่องมึงก็มาด่ากูผ่านสื่อเยอะแยะ คดีแพรรี่มึงก็ไปด่ากูหน้าศาลอาญา กูก็ต้องด่ามึงกลับก็ธรรมดา นะมึงไปยืนโม้อยู่เนี่ย อวดอ้างสรรพคุณว่ามึงเก่งแบบนั้นแบบนี้จบรุ่นนั้นรุ่นนี้มีโล่มีอะไรต่างๆมึงก็ไปยืนด่ากูอยู่ที่หน้าศาลอาญาแล้วมึงก็ไปให้สัมภาษณ์เยอะแยะมากมาย นะมึงบอกว่ามึงไม่เคยวิพากษ์วิจารณ์กูมึงก็วิจารณ์กูกูไม่สนใจกูไม่ได้ไป ไม่ซีเรียสอะไรเลยเพราะว่ากูเป็นบุคคลสาธารณะ คือตัวกูเนี่ยกูเป็นทนายก็จริงแต่กูเป็นบุคคลสาธารณะ นะใครจะวิพากษ์วิจารณ์กูก็ได้นะอนันตชัยจะวิพากษ์วิจารณ์ กูก็ได้กูไม่ได้ซีเรียสอะไรก็เรื่องของมึง นะมึงจะเก่งนักเก่งหนามึง ไปไหนมาไหนแถลงข่าวมึงก็บอกว่า ผมเป็นทนายเสรีพิสุทธิ์เสรีพิสุทธิ์มึงก็พูดอยู่นั่นนะกูก็ไม่ได้ว่าอะไรก็เรื่องมึงชนะแน่ชนะแน่ ผมทำคดีมาเยอะแล้วชนะแน่ชนะแน่มันก็เรื่องของมึงไม่ได้เกี่ยวกูก็ไม่ได้บอกว่ามึงจะแพ้ นะแล้วกูไม่เคยไปยุ่งอะไรของมึง นะ ส่วนมึงจะแบบ ให้สัมภาษณ์แล้วจะข่มขู่คนนั้นจะฟ้องคนนี้อะไรก็เรื่องของมึงไม่ได้เกี่ยวกูไม่เคยไปยุ่งอะไรกับมึงมึงเนี่ยมายุ่งกับกูตั้งหลายครั้งแล้วตั้งคดีแพรรี่อะไรหลายเรื่องอ่ะ มาอยู่ดีมึงก็มายืนด่ากูอ่ะ หาเมื่อมึงเก่งกว่ากูกูสู้มึงไม่ได้อะไรก็เรื่องของมึงก็แล้วแต่มึง นะมันเรื่องของมึงไม่ได้เกี่ยวกู ผมไม่ได้มีอะไรกับอนันตชัยแล้วก็ นะมึงจะเอาเพลงสันกงสันกวานอะไรมาให้กูก็เรื่องมึงไป กูก็เปิดฟังแล้วก็เพราะดีวะไม่เห็นมีอะไร กูไม่ได้ซีเรียสอะไรเพราะนั้นนักข่าวเขาอย่าเอาผมไปเสี่ยมกับมัน นะมันจะทำไงแถลงข่าวขึงขังจะฟ้องกลับคนนั้นก็ฟ้องกลับตำรวจจะฟ้องคนนี้จะแกะเทปอะไรก็เรื่องของมึงกูไม่ได้สนใจอะไรมึงหรอก แต่การวิพากษ์วิจารณ์เรื่องของบิ๊กโจ๊กเรื่องการแต่งตั้งผบ.ตร.ตำรวจ8นายลูกน้องบิ๊กโจ๊กถูกออกหมายจับ มันเป็นเรื่องของประชาชนไม่ใช่เรื่องของมึงไม่ใช่ว่าบิ๊กโจ๊กเขาไปจ้างมึงเป็นทนายไอ้ตำรวจ8คนไปจ้างมึงเป็นทนายแล้วพี่น้องประชาชนคนทั้งประเทศนักข่าวทนายความอัยการตำรวจผู้เชี่ยวชาญต่างๆวิจารณ์อะไรไม่ได้ไม่ใช่แล้วมึงไม่ใช่เจ้าของประเทศที่ไหนล่ะไอ้ชิบหาย ฮะมึงเป็นทนายก็เรื่องมึงกูไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับมึงแต่คดีบิ๊กโจ๊กเป็นคดีที่เขาเรียกว่า High Profile Case เป็นคดีที่พี่น้องประชาชนให้ความสนใจเพราะเป็นเรื่องการทะเลาะกันในสำนักงานตำรวจแห่งชาติและเป็นเรื่องที่ว่าตำรวจถูกกล่าวหาว่ากระทำความผิดเกี่ยวกับพนันออนไลน์และฟอกเงินเป็นเรื่องใหญ่ ในเมื่อตำรวจมีหน้าที่จับคนร้ายเอาแต่ตำรวจถูกกล่าวหาว่าเป็นผู้กระทำความผิดเสียเองดังนั้น พี่น้องประชาชนรวมถึงกูด้วยก็มีสิทธิวิพากษ์วิจารณ์ไม่ใช่ว่าเฮ้ย โจ๊กเขาไปจ้างมึงเป็นทนายแล้วคนทั้งประเทศทนายเดชาทนายเกิดผลอัยการปรเมศ ผู้การแต้ม นะ เลวัตใครแต่ใคร นะนักวิชาการด้านกฎหมายอะไรต่างๆไม่สามารถวิพากษ์วิจารณ์คดีนี้ได้ไม่ใช่มึงไม่ใช่เจ้าของประเทศรัฐธรรมนูญเขาเขียน นะมันไม่ได้ผิดอะไรมันย่งมันยากส้นตีนเลยมันทุกคนสามารถแสดงความคิดเห็นได้ นะทุกคดีครับแสดงว่าเป็นการให้ความรู้กับประชาชนอย่างเช่น การออกหมายจับตำรวจ8คน ผมก็ได้ข้อมูลในเชิงลึกมาเขาก็ต้องมีพยานหลักฐานเพียงพอศาลก็บอกแล้วการออกหมายจับชอบด้วยกฎหมาย นะ ผมก็ต้องให้ความรู้ดิก่อนที่ตำรวจ PCT ก็จะไปขอออกหมายจับลูกน้องโจ๊ก8 คนเนี่ย เขาก็ต้องไปรวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็ไปให้การต่อศาลศาลก็ออกหมายจับโดยชอบด้วยกฎหมายศาลอาญาก็แถลงข่าวแล้วว่าการออกหมายจับชอบด้วยกฎหมาย นะ กูเองในฐานะ เป็นผู้ที่มีความรู้ทางกฎหมายคนหนึ่ง นะ กูก็ต้องให้ความรู้ว่าการขอออกหมายจับชอบด้วยกฎหมายเพราะฉะนั้นใครจะบอกว่าเฮ้ยการออกหมายจับไม่ชอบด้วยกฎหมายเพราะว่าไปโกหกศาลอะไรต่างอันนี้ก็เรื่องของมึง แต่ศาลก็บอกแล้วมันชอบด้วยกฎหมาย นะ อาจจะมีคนบางคนจะนะ อาจจะมีคนบางคนอาจจะเป็นเครือข่ายโจ๊กหรือใครก็แล้วแต่ไปบอกว่าไอ้ตำรวจพวกนี้ไปโกหกศาล ไม่บอกว่านี่บ้านนี้เป็นบ้านบิ๊กโจ๊กถ้ารู้เป็นบ้านบิ๊กโจ๊กศาลคงไม่ออกหมายค้นหรอกอะไรเงี้ยศาลก็บอกแล้วไม่ว่ามึงจะใหญ่แค่ไหนมึงจะเป็นบิ๊กโจ๊กบิ๊กต่อบิ๊กอะไรแล้วแต่จะเป็นบุคคลสำคัญยังไงศาลก็ออกหมายจับศาลไม่ต้องดูว่าบ้านมึงไม่ใช่มึงใหญ่มาก มึงเป็นรองผบ.ตร.มึงเป็นนักการเมืองศาลจะไม่ออกหมายจับศาลเขาเขียน ในข่าวแจกเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นกูในฐานะผู้มีความรู้ทางกฎหมายคนหนึ่งกูก็ต้องให้ความรู้กับประชาชนว่าเฮ้ยมึงอย่าไปสับสน นะไม่ว่า บ้านที่เข้าไปตรวจค้นจะเป็นบ้านบิ๊กโจ๊กหรือไม่หรือจะใหญ่กว่าโจ๊ก นะ ศาลก็แถลงแล้วไม่เกี่ยวมึงใหญ่แค่ไหนศาลก็ออกหมายค้นถ้ามันมีเหตุที่ต้องค้นเพื่อจะพบหลักฐานหรือพบบุคคลตามหมายจับ แค่นั้นเองครับ ประเด็นต่อมาที่ นะ เครือข่ายของคุณโจ๊ก ขออนุญาตเรียกคุณโจ๊กนะ ไปบอกว่าเอ้ยมีตำรวจบางคนไปโกหกศาลศาลหลงเชื่ออะไรออกหมายค้นเอ้าก็ต้องไปตรวจสอบศาลก็เขียนชัด ดังนั้นเนี่ยเรา เวลาให้ความรู้กับประชาชนเนี่ยผมเป็นนักกฎหมายเนี่ยผมสามารถวิพากษ์วิจารณ์คดีโจ๊กได้เพราะว่าอะไร มันเป็นเรื่องที่ประชาชนสนใจไม่ใช่ว่าเฮ้ยคดีนี้มีทนายแล้ววิจารณ์ไม่ได้ไอ้ห่ามึงเป็นพ่อกูแล้วไงเนี่ยจะมาสั่งห้ามกู ไม่มีวิจารณ์ได้ไม่มีกฎหมายที่ไหนแล้วเยอะแยะ ทนายความไปนั่งออกรายการโหนกระแสถกไม่เถียงเปิดปากภาคภูมิเนชั่นอะไรเยอะแยะเคยโดนฟ้อง นะ ทนายดังๆอ่ะโดนฟ้องว่าไปแสดงความคิดเห็นแล้วโดนฟ้องศาลตัดสินมาแล้ว ว่าการแสดงความคิดเห็นของนักกฎหมายเนี่ยเป็นการแสดงเป็นเสรีภาพทางวิชาการวิจารณ์ได้เขาไม่ได้ไปแบบไปวิจารณ์เสร็จแล้วก็แย่งคดีเอาคดีบิ๊กโจ๊กมาทำไอ้อย่างเงี้ยผิดมรรยาททนายความ นะเวลามึงพูดอะไรมึงก็ต้องพูดให้มันแบบตรงไปตรงมากูไม่เคยไปยุ่งอะไรกับมึงเหมือนกัน นะทางหมาหมาก็เดินไปทางกูกูก็เดินกูก็ไม่ได้สนใจอะไรมึงไม่เคยไปบอกว่ามึงทำดีไม่ดีอะไรก็เรื่องของมึง นะนี่คือผมเล่าให้ฟัง เพราะฉะนั้นเรื่องการออกหมายจับหรือออกหมายค้น นะเครือข่ายโจ๊กหรือบ้านของคุณโจ๊กจะชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ต้องไปพิสูจน์เจตนาว่าเขามีเจตนาปกปิดอะไรหรือเปล่า นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเรานำเสนอข่าวเนี่ยมันต้องให้ความรู้กับประชาชนกูไม่ได้บอกว่าโจ๊กผิดหรือลูกน้องโจ๊กผิดที่ไหนนะ ไม่มีต้องให้ความรู้ไป นะครับอันนี้ก็เล่าให้ฟังว่า เราสามารถวิพากษ์และพี่น้องประชาชนเนี่ยฟังผมพูดเนี่ยก็ได้ประโยชน์ อะไรไม่ถูกต้องก็ช่วยบอกด้วยไปเปิดตัวบทกฎหมายมาเพราะกูก็เรียนมานะไม่ใช่มึงเรียนอยู่คนเดียว นะมึงจบเนติบัณฑิตกูก็จบไม่มีหาเลยมันอยู่ที่ว่ามุมมองของแต่ละคนต่างกัน กูไม่ได้มีส่วนกูไม่ได้เป็นผู้มีส่วนได้เสียในคดีแต่กูเป็นบุคคลสาธารณะ กูจัดรายการด้านกฎหมายด้านการเมืองกูก็มีสิทธิ์ในการที่จะแสดงความคิดเห็นตามรัฐธรรมนูญมาตรา34และ35พี่น้องประชาชนนะฟังแล้วนะลองเข้าไปที่รัฐธรรมนูญแล้วก็เปิดดูนะ เข้าไปเนี่ยที่ Google แล้วพิมพ์ว่ารัฐธรรมนูญมาตรา34มาตรา35มีเสรีภาพกูจะพูดอะไรก็ได้ ถ้าใครเสียหายมึงก็ฟ้องกูมาแต่ถ้าฟ้องกูมาแล้ว กูไม่ผิดกูก็ฟ้องมึงกลับ ก็แค่นั้นกูไม่ได้มาสนใจอะไรมึงไม่ใช่พ่อกูอันนี้ก็บอกก่อน นะครับอันนี้ก็คือเรื่องคดีบิ๊กโจ๊กเดี๋ยวก็อมรินทร์ทีวีก็มาสัมภาษณ์ผมเนี่ยนี่ผมนั่งรออยู่เนี่ย วันๆเนี่ยเขาก็อยากจะมาสัมภาษณ์ผม นะเขาเป็นสื่อมวลชนเขาก็อยากจะได้มีความเห็นที่2ที่3ที่4นะความเห็นที่1อาจจะเป็นทนายความที่รับผิดชอบคดีความเห็นที่2ที่3ที่4นะอยากจะมีหลายๆความเห็นหลายๆมุมมอง ไปสัมภาษณ์ทนายความของพวกผู้ต้องหา ลูกน้องบิ๊กโจ๊กทนายความผู้ต้องหาก็ต้องบอกว่าอะไร ผู้ต้องหานี่เป็นผู้บริสุทธิ์ถูกใส่ร้ายถูกกลั่นแกล้งก็เป็นทนายความผู้ต้องหา ก็รับจ้างว่าความก็ต้องบอกว่าเขาถูก แต่พี่น้องประชาชนเขาอยากจะได้ความเห็นอื่นๆนอกจากความเห็นของทนายความผู้ต้องหา เนี่ย นะผู้ต้องหาเนี่ย ก็ต้องมีทนายความทนายความก็ต้องให้ความหวังกับผู้ต้องหาว่าจะชนะแน่ชนะแน่ไม่ต้องห่วง สบายหลักฐานไม่พอชนะแน่ 100% ผมตรวจสอบแล้วอะไรก็แล้วแต่ทนายความผู้ต้องหา